สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้เราอยู่ในเกมที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก DayZ นั่นเองนะครับเป็นเกมเอาชีวิตรอดจากซอมบี้แล้วก็ต่อสู้กับผู้เล่นอื่นหรืออะไรทำนองนี้นะครับที่ณตอนนี้มีผู้เล่นจำนวนมากเข้ามาเล่นเกมนี้แล้วนั่นเองนะครับมีการปรับปรุงในส่วนของตัวเกมใหม่แล้วเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับทางผู้พัฒนาเขาบอกได้แรงบันดาลใจมาจากในส่วนของตัว DayZ นั่นเองนะครับแล้วก็ณตอนนี้นะครับตัวเกมก็มีการเพิ่มตัว map ใหม่มานะครับมีทั้งหมด2 map แล้วนั่นเองนะครับเกมนี้ก็เปิดมาให้บริการมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วก็มีผู้เล่นเข้ามาเล่นเรื่อยๆนะครับนะส่วนการเล่นกับเพื่อนเหมือนผมไม่แน่ใจว่ามันมีฟังก์ชันการเชิญหรือยังนะครับแต่เห็นเขาเล่นด้วยกันได้แล้วตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับผมตัวเกมนี้ก็ กราฟิกประมาณนี้ map ประมาณนี้มีอยู่2 map นะครับ map ที่2สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด 24 ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center อ่ะ ไหนวะ เสียงมาแต่เสียงไอตัวข้างหน้าที่ว่าเสียงมาจากไหนบางทีมาแต่เสียงนะ มา อ่ะ2 นัดนะครับ ส่วนใหญ่มันก็ประมาณ2 นัดนะเท่าที่สังเกตนะถึงจะเป็นลูกซองก็เถอะ เนี่ยมันก็ประมาณ2 นัดนะครับ ปืนพกนี่ประมาณ3 นัดนะ ถามว่ามันเล็งยากไหมผมว่าซอมบี้มันถึกอะ ในความรู้สึกส่วนตัวนะ เนี่ย เอาเฮ้ยมาจากไหนวะเนี่ย มันบางทีมันชุลมุนแล้วมันวิ่งเข้ามาท่านผู้ชมเดี๋ยว ถอยก่อน น่าจะลืมเอาไอ้ตัวนี้มาด้วยนะยา เอามาแต่อาวุธเนี้ยนะครับเราเอามาจากตัว shelter กลางที่เรามีนะครับมันจะมีอยู่ในตัวนะบางทีเราฟาร์ม ด้านนอกแล้วเราได้มาเอ้ยทำไมซอมบี้มันเยอะจังวะ มันจะมีผู้เล่นอื่นเข้ามาด้วยนะครับก็ระวังดีๆแล้วกันนะครับไม่ใช่แต่ซอมบี้นะ อ่ะเราค่อยๆกำจัดทีละตัวแล้วกันนะ ผมว่าลูกซองโอเคสุดละเนี่ยซอมบี้มันเริ่มมาเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้อยู่ตรงนี้มันมีกี่ตัวแน่นะครับตอนแรกว่ามีคิดว่ามีประมาณ 4-5 ตัวดูดิเป็นกองละ แนะนำนะครับให้ล่อมาทีละตัวนะเพราะว่าซอมบี้มันค่อนข้างถึกนะ ทางผู้พัฒนาเขาไม่ยอมปรับนะ ต้องแบบมีตี้หน่อยครับ เนี่ยบางตัวมัน4นัดอะไรแบบนี้บางทีมันยิงไม่โดนไง แล้วดู HP เรานะครับถ้าสมมติว่าเราโดนซอมบี้ตบ แตกนะครับ ของตกหมดเลยนะ ของตกหมดเลยนะครับ เหลืออีก2ตัว เนี่ยมันกระเพกกระเพกเข้ามาแล้วนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะกวาดแถวๆนี้ให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปสำรวจบ้านนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเยอะเหลือเกิน คงไม่มีแบบ ซอมบี้แบบไอ้นี่นะ respawn ใหม่นะครับ เฮ้ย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  โอ้โหปืนมันไอ้นี่มันดีด โอเค ผมคิดว่าไม่น่าจะมีแล้วแหละ เดี๋ยวลองวิ่งมาเช็คดูก่อน จริงๆมันค่อนข้างเยอะนะ น่ะเริ่มหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับคงไม่ respawn เร็วๆนี้นะแล้วก็ใน map นี้นะครับเราฟาร์มของแล้วก็เดี๋ยวเจอกับผู้เล่นอื่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังดีๆนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปฟาร์มของในบ้านกันครับ จริงๆไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้นะไม่ต้องสู้กับซอมบี้ก็ได้นะ แค่เขาเรียกอะไรนะ เราพยายามเข้าบ้านให้ได้อะครับ แล้วมันจะมีของในตู้แบบนี้ แต่มันก็บางทีก็ไม่ใช่ของดีของเด่นอะไรนะครับ อาจจะมีพวกอาหารหน่อย ฟู้ด เดี๋ยวเปิดตู้นี้ก่อน โอเค แล้วมันกดกินจังไดวะเนี่ย เอามันกดกินไม่ได้หรอ มีแต่ทิ้ง หรือว่าไอตัวนี้มันใช้ไม่ได้อีก ปล่อยไปกัน อ่ะ เก็บได้ไหมเนี่ย ที่เป็นกระป๋องเนี่ยกระโดดขึ้นมากันทิป เฮ้ย เนี่ยเก็บไม่ได้หรอ โอ้แย่ว่ะ ของมีแต่ในตู้นะครับ พยายามค้นในตู้อะไรแบบนี้นะ อ่ะ กระโดดข้ามไป ซอมบี้น่าจะหมดแล้วแหละแถวนี้นะครับ เพราะว่า เราก็ จัดการไปแบบ พอสมควรนะครับมันวิ่งกรูเข้ามานะ ลืมเอายามาโคตรเซ็งเลย โอเค เช็คตามตู้นี้นะครับมันเช็คได้ ได้กระสุนครับ หลังนี้เราเข้ายังวะ อันนี้หยิบไม่ได้ ส่วนใหญ่จะอยู่ตรงนี้ครับที่เป็นตู้แบบนี้ลิ้นชัก แต่ก็ไม่ใช่ทุกอันนะที่จะเปิดได้บางทีก็มีของในตู้เย็นบ้าง เล็กน้อยของตามกล่อง airdrop ไปยัง ถ้าเราวิ่งไปจะทันไหมวะ เดี๋ยวลองไปดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะหมู่หรือจ่าหรือจะเจอผู้เล่นหรือเจออะไรนะครับ แต่ที่แน่ๆคือมีซอมบี้อยู่ข้างหน้า ถ้าเราวิ่งไปอ่ะไม่รู้ว่าทันหรือเปล่านะครับ แต่ผมว่าไม่น่าจะมีคนเก็บไปแล้วแหละ AirDrop อ่ะ คิดว่าน่าจะโอ้โหซอมบี้แบบเยอะมากเลยนะ เยอะมากเลยเยอะมากเลย แต่ผมว่าคิดว่าจะมีคนเก็บไปแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นแหละ ครับณขณะนี้เราจะถึง AirDrop แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวของแถวนี้มีปะเดี๋ยวดูของในนี้ก่อน โอ้ ตามกล่องนะครับอย่าลืมเช็คให้หมดเลย ได้กระสุนมา โหมีกล่องเดียวหรือเปล่าเอ่ยนี่ไงอีกกล่องหนึ่ง ลองผู้เล่นอื่นด้วยนะครับ เช็คของอยู่ดีๆโอ้ได้อาวุธมาเต็มเลยแต่ว่า ช่องไม่พอแล้วนะครับ ไม่เอาแล้วกัน นะครับ airdrop อยู่ข้างหน้าเนี่ย มีผู้เล่นอื่นอยู่นะครับเห็นปะเห็นปะ มันมีผู้เล่นอื่นอยู่ โดนซอมบี้น่ะ เขาโดนซอมบี้น่ะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม มันเล่นยากอยู่นะครับ เนี่ยมันเล่นยากอยู่ประมาณนี้นะครับสมมติว่าเราแพ้ก็ของตกนะครับผมมีเลือดอยู่นิดนึงนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครสนใจไปลองดูกันได้นะครับส่วนวิธีการเล่นของเกมนี้นะครับให้เรากดตรงรูปบ้านนะครับแล้วก็ใส่ของก่อนนะอาวุธลงไปนะครับเอากระสุนลงไป อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ มี2 map นะณตอนนี้อีก map หนึ่งเข้าไม่ได้นะครับผมเข้าแล้วมันค้างอ่ะ ใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ